อืมแซ่บอยู่ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jack Channel ครับหลังจากที่แบบบู๊ยบ่ได้ลงคลิปโดนเลยนะครับพี่น้องครับสองเดือนแล้วนะครับแต่ว่าก็ลงห่างๆเนี่ยสิบคลิปนี่แหละสองเดือน <laughs> หายไปโดนเลยนะครับพี่น้องครับเนื่องด้วยแบบติดแบบปัญหายังแบบหลายอย่างหลายแนวครับช่วงขาลงกล้องก็มาตายพอดีครับก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปปานใดครับมาพ้อกันมื้อนี้ครับโดนๆพ้อกันเทื่อนึงได้เมนูอ่าใส่ขนมจีนพี่ แซ่บๆเลยครับพุทธ โอ้โห พุทธ อืม อืม กินอยู่ทงหน้าครับพี่น้องครับอยู่เถียงหน้า ปาดสุดยอดขนาดนี้ ตำเองครับ มาเลยครับเด้อแซ่บๆเหมือนกันครับโดนๆพอกันเทื่อนึงครับพี่น้องครับเอาวันนี้ก็จะคอยลงคลิปไปเรื่อยๆเลยครับพี่น้องครับเอ่อแต่ว่ากับเบิด ฤดูการหาหน่อไม้แล้วล่ะครับแต่ว่าก็สิลงคลิปเฮ็ดกับข้าวคลิปมันกินข้าวกินหยังไปนี่แหละครับอันนี้ขนมจีนเป็นเป็นอัน ที่เพิ่นขายเป็นกระโปงไหมครับเป็นโป๊โป๊โฟมเออมันเป็นขนมจีนต้มครับมันจะขาดนะจักหน่อย นี่วูมาเลยครับเด้อขออนุญาตใส่มือนะครับเด้อผมลืมเอาซ้อมมา ส่วนสิมาหอดเถียงหน้า อืม ตีนไก่แบบต้มเปื่อยๆเลยครับ อืมบ่ถนัดคือ นั่นเนาะ มันเส้นมันขาด อืม ข้าวเช้า อืมแซ่บอยู่ กล่องไม้ผมบ่รู้นะครับด้วยว่าสิเป็นจั่งใดผมปรับบ่ทันได้บ่ทันได้ได้ปานใด อืม โอ้ นัวมาก ผักบุ้ง ผักบุ้งเก็บมาแต่ ข้างเฮือนครับ น้ำมันขึ้นผักบุ้งเลยเกิด กำลังไหล อืม ย่างกรอบ อืม อืมบ่ถนัดปานใด เอาวางไว้นี่ก็ได้มั้ง อืม เดี๋ยวลองตีนไก่มั้งเปื่อยบ่ แต่ว่าก็ต้มถ้ามันก็ต้มโดนเติบอยู่เด้ อืม บ่ปานใดครับเปื่อยอยู่ แต่บ่ทันได้ลุย อืม คืออยากแหนตีนไก่ครับ แล้วมันมีคนมาใส่เบ็ดอยู่ครับ คันเบ็ด ใส่เบ็ดเปล่า ฝนตกทุกมื้อนะครับทางทางบ้านผมอะทางอุดรสังความอำเภอสังความ ตกซุมื้อซุมื้อนะครับ มันก็สิแดดมื้อนี้แต่ว่าก็ครึ้มอยู่ อืม เส้นมันขาด อื้อหือ ถั่ว แม่ปลูกไว้ สองแถว อื้อหือ หน่อไม้ผมก็บ่ค่อยได้ลงพอปานใดเด้อครับปีนี้ลงได้แค่ยี่สิบกว่าคลิปนี่ล่ะหน่อไม้ก็ได้ ผมอั่นลงไปเฮ็ดงานกรุงเทพครับเดือนกรกฎาคมบ่เอ้อประมาณเดือนกรกฎาคมครับ ฝนมันมาหลาครับหน่อไม้มันเกิดแป๊บเดียวปีนี้ อืม จนเปื่อยอยู่ครับล่าง ล่างอันกับเปื่อยอยู่สงสัยอยู่ข้างล่างมัน อืม กินแนวมันยาก อืม ต้องเปื่อยกว่านี้จักหน่อยผมว่าคือร้านก๋วยเตี๋ยวเขาเจ้าต้ม เปื่อยดีครับมันต้มน่าจะต้มโดน อืม เฮ็ดคลิปยกสะดุ้งคือ แต่สองสามปีขึ้นหลังมัน บ่ค่อยมีปลาเลยครับทางบ้านผมก็ได้หายากยาก ตั้งแต่ผมอยู่เฮ็ด YouTube ใหม่ๆน่ะปลาหลายอยู่ครับปีนั้นนะสามปีขึ้นหลังนี่แหละสามสี่ปีขึ้นหลัง โอ้ย ตีนอวบๆเลย อืม อืมเห็นยากกว่า อืม ไม่ได้กินโดน ข้าวปุ้นร้อยเติบครับ ไปหาหน่อไม้ก็ได้อาทิตย์เดียวนึงเอ้ยบ่แม่นอาทิตย์ดิไปหาหน่อไม้อะ ไล่อยู่ หนองบัวลำภูไปก็ไปได้มื้อเดียวนึงพี่น้องเอ้ยเขาว่า ปิดป่าแล้ว รอบที่สองว่าสิไปก็บ่ บ่ขึ้นครับเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นปิดป่าแล้วก็เลยมา อืม อืม คือมากเนาะ อืม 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 เอาเนี่ย กินทุกทางครับพี่น้องครับ อืม อืม แซ่บอยู่ครับ ขนาดใส่พริกบ่หลายนะเผ็ดอยู่ อืม แซ่บ อิ่มแล้วครับพี่น้องครับ เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับฝากพี่น้องเบิดสุขุทุกคนไว้เพียงเท่านี้ครับโดนๆพ้อกันเทื่อนึงนะครับก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ผมนำนะครับบ่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องทางเพจ Facebook นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็หน่อไม้ก็บ่ค่อยมีแล้วนะครับพุ่นละเด้อค่อยพ้อกันปีหน้าพุ่นละครับคลิปหาหน่อไม้ วันนี้ผมก็สิเฮ็ดคลิปกินข้าวคลิปเฮ็ดกับข้าวไปนะครับเพราะว่าผมซื้อกล้องตัวใหม่มาแล้วนะครับก็สิได้ลงเรื่อยๆอยู่นะครับฝากพี่น้องเป็นกำลังใจผมนำนะครับอย่าถิ่มอย่าปากันนะครับเด้อค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับผม สวัสดีครับ